มื้อนี้พามาลุยงานเก็บครับ หมุ่นป่ามันมาเลยครับ เบิ่งนี่ อันนี้ในหุบเขาเลยนะครับเนี่ย ย่างออกหน้า ย่างออกหน้าครับ หมุ่นป่าเข้ามาครับ บ่พอไร่นะครับนี่ ระยะทางประมาณ หมุ่นมานี่เกือบ 100 เมตร 200 เมตรพู้นละครับ หมุ่นมาในหุบเขา จักเสือจักช้างก็มีบ่น้อ ไคอยู่ดอก คือสิบ่มีดอก เบิ่งอาการละ เบิ่งทางลงครับพู้น เนี่ยครับ ไฮ่นาไฮ่เดียวอยู่นี่ มาจอดไว้นี่ก่อน แล้วก็หอบอันนี้ออก เดี๋ยวสิหอบข้าวให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวให้โชเฟอร์เพิ่นจับกล้องไว้ให้ เดี๋ยวสิหอบข้าว
ลงไหนเลย ผู้เก็บของเขาไปผูก
ถือไว้ ถือไว้ สิหอบค้อนข้าวออก
โอ้ย ลงนี่ก็ได้นี่ ลงนี่อยู่ ทีมงานเตี้ยน้อย
โอ้ย มันต่อมาจักเลย นู่นเลย
มา โยนออกไป เออ หน้ารถเกี่ยวนะ
ของแท้ครับ ของแท้ นี่แหละครับ คืองานเก็บ
โอ้ หน้ารถเกี่ยว
งานเก็บของงานเก็บ เก็บอยู่ฮู หุบภู เอา เอา เจ้า เจ้า ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มีต่ออยู่บ่นี่ มีเสียง
เก็บทุกงานครับ เก็บทุกงาน
ปวดเยี่ยวเลยวะ
แม่เฒ่าเบิ่งไว้เด้อ เก็บทุกงาน
จุดจบ จุดจบ พนักงานของกระแทกกับแตนตอด
ที่เห็นโยนอันฟอนข้าวอย่าดราม่านะครับ เป็นการกระจายฟอนข้าวเพื่อให้รถมันเกี่ยวได้นะ เนี่ยที่อยู่นี่ก็ประมาณไร่หนึ่งครับ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ 4 โมงนะครับ หมุนป่าอย่างเดียว เกี่ยวอย่างเดียว โซนนี้ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะเกี่ยวบ่ได้เนาะครับเนาะ น้ำหมอกลง เพราะว่าอากาศถ่ายเทบ่สะดวกปานใด เพราะว่าถ้าค่ำเข้า 6 โมงปุ๊บนี่น้ำหมอกจะลงนะครับ ต้องมาเกี่ยวตะเว็น ถึงจะเป็นงานเก็บก็อย่า แล้วก็คลิปนี้ก็ขอฝากขอบคุณไปยังลูกค้าทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนในการใช้รถเกี่ยวของทีมงานเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่งในปีนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ทั้งติชม ทั้งการให้กำลังใจ การหลายๆอย่างที่รอที่ท่ากับทีมงานเตี้ยน้อยมาเกี่ยวให้ ถึงสิโดนจนข้าวขอบข้าวแห้งก็ยังถ่ากันอยู่ ก็ถือว่ายังเป็นทีมงานที่ได้รับการไว้วางใจจาก FC จากลูกค้าหลายๆท่าน รถเฮาก็บ่ได้แต่ง เขาเอิ้นอีหยังก่อ ใบตบฟางมาเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวติดก้น ฟางติดก้นอยู่จักหน่อย ฟางติดตูดเขาเอิ้น ดึงข้างล่าง ดึงข้างล่าง ดึงข้างล่างมันน่ะ มันจะออกง่ายกว่า เออ นั่นแหละ น่าจะ บ่โดนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีเนี่ยก็น่าจะแล้ว น่าจะเสร็จ ก็ขอขอบคุณสำหรับ FC ใหม่ FC เก่าที่รับชม ที่ติดตาม กับช่องน้อยๆ ถึงแม้ที่มันยังบ่ทัน ผ่านเกณฑ์ หรือว่าบ่ทันประสบผลสำเร็จ แต่ก็ยัง ดีใจที่ยังมีคนเบิ่งคนชม กับช่องน้อยๆ ช่องนี้นะครับเนาะ แต่ว่าก็สิมีคลิป เกี่ยวกับเครื่องจักรรถไถรถเกี่ยวให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับรถ ดำรถแมคโครถ้ามีโอกาส จังไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องน้ำแน่ นี่คืออาการกินขี้แบบ มันเริ่มได้แล้วตัว ดึงข้างล่างนี่ ดึงข้างล่างนี่ บ่ ข้างล่าง ข้างล่าง ดึงข้างล่างน่ะ เออ นั่นแหละ ดึงออก เอ้า บอกว่าให้ดึงออก ดึงออกก่อน โจกออกข้างล่างนะ เออ ต้นหญ้าหลายครับ มันยาว มันหนีบ อ๋อ พอ พอ ออกมา โอเค พนักงานก็ถืกแตนตอด ยืนหน้าเตาอยู่พุ้น โอเค เรียบร้อยครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ